สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ ราศีเมถุนไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีเมถุน เรามาดูกันนะครับ ใบที่หนึ่งไพ่อยากบอกอะไร Emperor Emperor และ keyword ของ Emperor คือ เป็นคนไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะ อาจจะมีการดีลการติดต่อกับชาวต่างชาติ โอเค เดี๋ยว keyword เราแค่นี้ก่อน เรามาดูว่า Emperor เนี่ยส่งผลอย่างไร ส่งผลเป็นราชาเหรียญ เพราะฉะนั้นอาจจะมองได้สองใบว่า ราศีเมถุนคุณอาจจะกำลังก้าวสู่บทบาทของการเป็นผู้นำ บทบาทของการเป็นผู้นำเป็นเจ้าของกิจการ ราศีเมถุนหลายคนอาจจะมีธุรกิจ เริ่มที่จะทำธุรกิจ นะฮะเริ่มที่จะศึกษาลองจับลองทำธุรกิจของตัวเอง แล้วปรากฏว่า เฮ้ยมันมีรายได้เข้ามาด้วยนี่นา รายได้มันดีนะ มันทำแล้ว ดีกว่าอยู่เฉยๆมันมีเงินเข้ามา เมถุน ทีนี้เรามาดูว่า คุณต้องทำอย่างไร Tower มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงล้มล้างของเก่าใหม่ทั้งหมดThe Tower มันเป็นเรื่องของเฉียบพลันกระทันหัน พังแล้วสร้างใหม่ล้มล้างล้มเลิกล้มล้างล้มเลิกแล้วก่อร่างสร้างใหม่ อะไรที่มันเก่าๆแล้ว เมถุนอาจจะใช้การใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ละ คุณต้องสละทิ้ง ต้องสละทิ้งลบทิ้ง ทิ้งของเก่าแล้วสร้างของใหม่ เดี๋ยวเราลองดูก่อน แนวโน้มทิศทางในอนาคตเป็น10ดาบ ปัญหาอุปสรรคไม่มี ผมจะบอกทุกครั้งว่า10ดาบหมดละปัญหาอุปสรรคไม่มี เพราะฉะนั้น เรามาพยากรณ์กันว่ามันจะมี keyword อะไรบ้างที่เกี่ยวกับราศีเมถุนที่ไพ่อยากบอก คือแนวโน้มในเรื่องของแนวโน้มในอนาคตอะ อุปสรรคปัญหามันไม่มี แนวโน้มอุปสรรคปัญหามันหมดไปมันจบลงมันไม่มีใครมาขวางกั้นมัน ไม่มีคำว่าสะดุดแล้วล่ะมันไปได้แล้วมันเริ่มตั้งตัวได้ สิ่งอะไรที่มาสกัดไม่ให้เกิดความเจริญความงอกงามกับชาวราศีเมถุน มันไม่มีละมันพร้อมที่จะต้องลุกขึ้นสู้ลุย อะไรที่มันทำมาแล้วมันไม่ใช้การไม่ได้ หรือไม่ได้ส่งผลประโยชน์อะไรเลยมันจะถูกสถานการณ์บีบบังคับให้ต้อง ทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาทดแทนของเดิมของเก่า นะ มันมีเรื่องของ หน้าที่การงาน ตำแหน่ง เรื่องของการรับผิดชอบ เรื่องของการอยากทำอะไรตามใจตัวเอง แล้วแต่บัญชามาเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยอยากได้อะไรก็ต้องได้อยากทำอะไรก็ต้องทำ เพราะฉะนั้น Emperor ราชาเหรียญ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไพ่บุคคลที่เป็นลักษณะของกริยาท่าทางที่เป็น คนที่พร้อมที่จะ มีธุรกิจเป็นของตัวเองมีธุรกิจใหม่เพราะฉะนั้นเราสามารถบอกได้ว่า ราศีเมถุน คุณจะมีธุรกิจใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องเกิดขึ้นกับคุณ เป็นธุรกิจที่คุณเองมีความสุขสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณ ต่อมา ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ อุปกรณ์ไฟฟ้าของเสียของพังของชำรุดของที่ต้องบริโภคไฟฟ้าของที่ต้องบริโภคพลังงาน นะ คุณสามารถจะไป ค้าขายหรือจะไปจับธุรกิจตรงนี้ได้ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการต่อเติมซ่อมแซมปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง modify อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นรูปแบบธุรกิจของชาวเมถุนเนี่ย มันจะเป็นรูปแบบธุรกิจของการสื่อสาร ต้องมี2 copy ต้องสื่อสารได้พูดคุยกับคนได้ อย่างนี้เป็นต้น นะหรือบางคนบางท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือ ในอีกมุมมองในความหมาย Emperor ราชาเหรียญคุณจะได้รับข่าวดีจากคนที่รอคอยอยู่แดนไกล นะ มันก็เป็นเรื่องของการ Emperor มันเป็นเรื่องของชาวต่างชาติด้วยแหละอาจจะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติแบบกระทันหันเลยนะ หรือได้ร่วมงานกับแพลตฟอร์ม ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสได้ร่วมงานได้ทำงาน มีเงิน จากธุรกิจ ต่างประเทศหรือแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติโดยชาวต่างชาติ หรือจากคนต่างถิ่นแดนไกลประมาณนี้ ข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถือว่า มันเป็นโอกาสของการทำงานทำเงินนะราศีเมถุนในช่วงนี้นะครับแต่มันจะ ปุบปับมานิดหนึ่งนะมันกระทันหันนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นราศีเมถุนเตรียมวางแผนรับมือไว้มันมาแบบว่าไม่ทันตั้งตัว เรื่องพวกนี้ไม่ทันได้ตั้งตัวมาแบบว่า แต่มันเป็นเรื่องดีไม่ใช่ว่าเรื่องร้ายมันเป็นเรื่องดีเพราะมันเป็นเรื่องงานเรื่องความมั่งคั่งเรื่องการติดต่อเรื่องตำแหน่งหน้าที่บางคนได้ตำแหน่งหน้าที่แบบ อยู่ๆก็ได้อ่ะมันเหมือนตำแหน่งฟ้าผ่า เหมือนตำแหน่งฟ้าผ่า ประมาณนี้ถ้าเป็นคนทั่วๆไปล่ะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีเมถุน คนทั่วๆไป คุณเองถ้าใช้จ่ายเงินเกินตัว ให้ระวังนะครับ มันอาจจะสะดุด ลงได้ นะ เพราะว่า Emperor มันเป็นเรื่องของเอาแต่ใจทำตามใจ ราชาเหรียญมีเงินก็ใช้อะไรเงี้ย ถ้าเรามองในเรื่องของ ความลบ พลังลบของไพ่ ถ้าคุณมีเงินแล้วคุณใช้จ่ายตามอำเภอใจไม่ได้วางแผน แน่นอนอยู่แล้วการใช้เงินโดยไม่วางแผนเงินมันหมดไปแบบฉับพลันแน่นอน มันหมดไปแบบเราไม่รู้ตัวแล้วคุณก็จะกลับมาทุกข์อีกเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เราไปแบบนี้ได้ มันเป็นการให้ระวังไงว่าระวังเรื่องการใช้จ่าย โอเคนะครับจบแล้วประมาณนี้นะ มีทั้งดีทั้งเสียแต่ส่วนใหญ่ถ้าเรารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ระมัดระวังป้องกันได้ แค่นั้นเองเราไม่จำเป็นต้องไปเสียตามไพ่ที่เสีย แต่แค่เรารู้ว่าอ๋อมันจะเกิดแบบนี้นะถ้าเรามีการระวังป้องกันผลเสียก็จะเกิดขึ้นกับเราตีดเดียวนิดเดียว ไม่ได้กระทบอะไรมาก แต่ถ้าเราไม่เพียงเตรียมวางแผนรับมือเลยเวลามันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วมันหนักหน่วง เราอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ เตรียมวางแผน รับมือไว้ตรงนี้นะ โอเคจบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ